ความศักดิ์สิทธิ์หลายคนมาแล้วมีประสบการณ์หลายคนหลายท่านเดินทางมาแต่ละปีแต่ละปีบางท่านปีหนึ่งมาถึงสองครั้งก็มีบางท่านก็มากันทุกปีปีละหนึ่งครั้งบางคนก็ห่างหายกันไปนานบอกเอ๊ะขึ้นมาก็ผิดหูผิดตาแต่บางอย่างเรายังขึ้นสู่ด้านบนก็เดินไปเรื่อยๆเลยครับสู่เขตแดงก็เรียกว่าผ้าแดง 20 เมตรเป็นตำหนักเจ้าแม่กวนอิมจุดชมวิวลานอินบาทพระโมคคัลลาแก้วสารพัดนึกพระสารีบุตรและพระอานนท์ก็ถูกเขียนเรียกว่าผ้าแดงหลายท่านที่กลับมาแล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีโซเชียลนะก็จะมีหลายอย่าง
นู่นเดี๋ยวไปกินโอวัลตินตรงนู้น
อธิษฐานบุญให้ดีครับแม่ถูกทางและน้องสาวตั้งใจ
ตอนนี้เราจะขึ้นไปผ้าแดงนะครับ
นะครับบุญบูชาคุณพระคุณพ่อแม่พวงเงินบูชาพระคุณแม่พวงทอง
จุดทางขึ้นผ้าแดง
หลังพี่ไผ่มีขนมปังนะคะเอาขนมปังไหมคะ
บูชาพระคุณพ่อ นี่แหละครับเป็นร่มโพใบใหญ่ร่วมใจ
นะ
หลังจาก
กันหา
ไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ
นี่แหละครับเป็นสะพานทางเป็นบันไดเป็นดอกน้ำให้ไอดีตกแต่งให้ได้ตั้งใจครับวันนี้ถูกทางแล้ว
ใครกินอะไรไหม ข้าวเหนียวไก่ก็มีนะ มีข้าวเหนียวไก่ด้วยนะ
ในภาษาบูชา
กินดอกไฟ
ไส้กรอกด้วย
ให้เขาจะได้เบ้าบ้าเขาบ้างแต่กูบ่หิวดอก
พี่ไผ่มันเดิน เฮ้ยพรุ่งนี้ร้องไปทำงานไม่ไหวไม่ได้แล้วเว้ย ลืมของน้ำเนี่ย
ปั๊บ
รอคนแก่ด้วยเด้อ รอคนแก่ด้วย จับตรงเชือกน่ะแม่
เฮ้ยไปเถอะนะ
เจ๊ก็จะไม่ไหวแล้ว
เป็นร่องกับว่าแต่กูมีน้องไส้นะเขาว่า น้องไส้หาที่ไหนเหรอ ไอ้น้อง
ทำไมโทรกันมาจัง
โอ้เห็นอยู่จะเห็นไปหาเขาสิ เอาไว้ก็ไปนอนน้ำเขากูบ่ได้ไป
จะเทปูนเนี่ย
สักหน่อยก็ทำเป็นไอ้นี่ขึ้นมาแล้ว
มันบ่ได้แคบมันแต่ก่อนนะนะ
ทำ ใช้รางเลื่อนขึ้น
เยอะ
แต่งานนี่หลานจะไม่ไหวบ่เนา
อ้วนไปเรียนไหวไหมเนี่ยพรุ่งนี้
นี่ขึ้นไปบนผ้าแดงนะครับ ขึ้นมาจุดชมวิวก่อน
บ่นด้วย มันบ่น
เออ
เอาไป โอ้ย สูงมาก
ตัวนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ
เจ๊เอาไปน้ำ เจ๊เอาไปน้ำปิดด้วย
ห่วย
เอาไปบัว โอ้ ถืออีก ได้ ถือแป๊บก็ถือได้ มาดูวิวอยู่ตรงนี้